พอสูดโพรงจมูกเปิดพอเราเลิกโพรงจมูกตีบลงหรือเปล่าฟูจิครับจริงหรือมั่วยาดม อันตรายกว่าที่คิด พอผมไปดูคลิปจากที่อื่นๆบางคนบอกอันตรายบางคนบอกไม่อันตรายวันนี้มีคุณหมอที่ประเทศญี่ปุ่นมาเล่าในมุมที่คุณหมอที่ประเทศไทยบางทียังไม่เคยเล่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ วันนี้คุณหมอที่จะมาให้ความรู้เรานะครับท่านชื่อว่าคุณโยชิคาวะจากมหาวิทยาลัยโทโฮไดงากุแผนกหูตาจมูกคอมาให้ความรู้เราครับคำถามทำไมที่ประเทศไทยมีคนสูดยาดมเยอะครับเพื่อนๆคิดว่ามียาเสพติดไหมครับหมอหลายคนอธิบายว่าไม่มียาเสพติดมันไม่ติดเหมือนเหล้าไม่ติดเหมือนบุหรี่ไม่เป็นไรแต่ในมุมมองของคุณหมอประเทศญี่ปุ่นเขาค้นพบมานะครับมียา4ตัวนี้แอบแฝงอยู่ในยาดมครับมันไม่ได้อยู่ในยาดมบางชนิดและอยู่ในยาดมบางชนิด นี่คือโพรงจมูกนะครับสีเขียวนี่คือโพรงจมูกของคนปกติสีม่วงนี่ก็คือนะโพรงจมูกอักเสบจากการใช้ยาเยอะเกินไปครับอันนี้อาจจะดูยากหน่อยมาดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับสีฟ้าๆนะครับสีฟ้านี่ก็คือการหายใจที่โปร่งมากกว่าอันนี้คือคนที่ใช้ยาแล้วทำให้โพรงจมูกมีท่อหายใจตีบลงแคบลงครับเกิดอะไรขึ้นครับคำตอบคืออย่างนี้ฮะการที่เราสูดยาดมนะฮะถ้าเรามียา4ตัวนี้นะตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกคัดจมูกพอเราคัดจมูกเราก็จะมีการสูดยาดมนะเมื่อสูดยาดมแล้วนะฮะโพรงจมูกเราก็จะโล่งแล้วก็หายใจได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆครับพอเราสูดนะฮะมันก็จะเปิดพอเราเลิกใช้มันก็จะตีบพอเราสูดมันก็จะเปิดพอเลิกใช้ก็จะตีบบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้านะฮะยาเนี่ยมันจะเริ่มไม่ได้ผลร่างกายเริ่มตอบสนองยาเริ่มไม่ได้ผลก็คือเราสูดไปนะฮะมันก็จะเปิดโพรงหายใจได้น้อยลงเมื่อเปิดโพรงหายใจได้น้อยลงเราก็อยากจะสูดอีกเพราะอะไรครับเพราะเราสูดแล้วมันทำให้เปิดมากขึ้นเราก็เลยขาดยาดมไม่ได้ พอเราเลิกปุ๊บท่อหายใจเราก็จะตีบพอเราตีบเราก็อยากได้ยาดมเคยเห็นไหมครับคนที่สูดยาดมแล้วเราเลิกยาดมไม่ได้เราต้องเสียบยาดมไว้ในจมูกตลอดเวลานั่นหมายถึงอะไรครับยาดมเริ่มไม่ได้ผลแล้วนะครับจากการที่มี4ตัวยานี้ชื่อตัวยาอะไรมาดูกันครับตัวที่1ที่ชื่อว่านาฟาโซลีนเพื่อนๆลองไป search ทางอินเทอร์เน็ตดูเพื่อนๆก็จะรู้ว่าตัวยานี้คืออะไรครับตัวที่2ครับชื่อว่าทรามาโซลีนครับตัวที่3ที่ชื่อว่าออกซีเมทาโซลีนครับตัวที่4ชื่อว่าเททราไฮโดรโซลีนครับก็ดูตัวสะกดไปแล้วไป search ดูนะครับคุณหมอก็เตือนมาอีกครับว่าธรรมดาแล้วนะครับในยาดมเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะไม่เขียนไว้ในนั้นเขาอาจจะใส่ตัวน้อยๆหรือใส่น้อยแล้วไม่ได้เขียนไว้ก็มีครับทำไมถึงรู้ก็เพราะว่ายาดมบางตัวเวลาเอามาขายที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นไม่อนุญาตให้เอาเข้าประเทศญี่ปุ่นครับเพราะในนั้นมีตัวยาที่จะต้องให้ทางคุณหมอจัดยาก่อนถึงจะใช้ได้ไม่ใช่ว่าขายตามท้องตลาดดังนั้นนะฮะเราไม่รู้กันเมื่อไม่รู้ก็ใช้แบบนั้นไปนะแน่นอนครับขอบอกเกริ่นไว้ก่อนอีกเรื่องว่ามันไม่ได้อยู่ในยาดมบางชนิดและอยู่ในยาดมบางชนิดผมไม่สามารถบอกได้เดี๋ยวเป็นการทำร้ายการขายของยาดมดังนั้นนะยาดมดีๆก็มียาดมไม่ดีก็มีให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกยาดมของเพื่อนๆเองโดยวิธีดูง่ายๆก็คือครับบางทีเราอาจจะ search ทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้หรือในสลากไม่มีการเขียนดูง่ายๆก็คือการสูดดูแล้วแล้วเราเลิกพอเราเลิกรู้สึกว่าโพรงจมูกมันตีบลงหรือเปล่าพอสูดโพรงจมูกเปิดพอเราเลิกโพรงจมูกตีบลงหรือเปล่านั่นคือวิธีการดูอย่างง่ายๆครับซึ่งยังไม่มีที่ไหน มาเปิดเผยแบบนี้มาก่อน ยังไม่มีที่ไหนมาสอนแบบนี้มาก่อนนะครับซึ่งผมไปดูในที่ต่างๆ ยังไม่มีคุณหมอหรือนักวิจัยมาอธิบายแบบนี้ ผมก็เลยเป็นอาสาที่จะต้องอธิบายให้ลึกซึ้งแบบนี้ครับที่ผ่านมาที่เห็นคุณหมอเขาเล่ากันบอกว่ามันไม่ได้อันตรายเหมือนยาเสพติด มันไม่อันตรายเหมือนบุหรี่เหมือนเหล้าแต่มันอันตรายถ้าคุณใช้เกิน 10 วัน คุณหมอก็บอกครับว่าอย่าใช้เกิน 10 วันจำไว้ครับถ้าใช้เกิน 10 วันแล้วคุณลองหยุดดู ไม่งั้นพอไม่สูดปุ๊บมันจะตีบพอมันตีบปุ๊บเราก็ต้องใช้ยาดมเพื่อจะเปิดท่อหายใจ ดังนั้นมันก็ทำให้เรานะฮะติดโดยปริยายครับแล้วมีผลข้างเคียงอะไรต่อครับก็คือนะครับถ้าเราสูดเยอะๆมันจะทำลายเยื่อบุจมูก และอีกอันนึงคือทำลายปอดของเรา ดังนั้นที่เขาบอกว่าปลอดภัยคุณอย่าใช้เกิน 10 วันนะครับบอกทีครับคุณอย่าใช้เกิน 10 วันครับ เป็นยังไงบ้างครับ เราเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะป่วยมากขึ้น พอเลิกใช้มันตีบมากขึ้นตีบมากขึ้นเขาเรียกว่ายาคุบุสึเซบีเอ็นนั่นหมายถึงอะไรครับยาคุบุสึเซบีเอ็นแปลว่าอะไรครับ คัดจมูกจากการใช้ยา ก็เพราะว่าแรกๆใช้ยาพอเราเลิกใช้มันยิ่งบวมมากขึ้น ท่อหายใจเริ่มตีบมากขึ้น นั่นคือโรคคัดจมูกจากการใช้ยาครับ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายของคุณนะครับผมจะหาข้อมูลใหม่ๆที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งบางทีอาจจะไม่มีในประเทศไทยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับเราอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะข้อมูลบางอย่างของปีที่แล้วเป็นเรื่องที่ดีแต่ปีนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็มีครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะครับให้กด
กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
และอีกอันนึงครับคือบางทีผมจะเผยผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมหรือยาต่างๆ บางทีในเพจต่างๆเนี่ยเขาปิดกั้นการมองเห็น วิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นของผมอีกอันก็คือการเข้าไป add นะในเพจสีเขียว ทุกครั้งเวลาผมมีผลวิจัยต่างๆ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพื่อนๆก็จะสามารถเห็นในเพจสีเขียวนะครับจะมีการเปิดเผยตรงนั้นครับแล้วเจอกันครับ